สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel
<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผมค่ำคืนนี้ยังมีจินตลาพูนลา เต้นเต่างอยจนกูจำได้ อุปห้าปักกีตักกีไต ไอ้เฮียเจ็ดแม่ ชอบกันนัก ไอ้ jump scare เนี่ย นักแสดงจะตายห่ากันอยู่แล้ว วันหนึ่งมึงโดนไปกี่แห่มึงคิดดูถ่ายเสร็จ3 เดือนตายเป็นโรคหัวใจ
But not here.
Seen or unseen, here but not here.
Midnight Club ซีรี่ส์สยองขวัญเขย่าโลกหัวโขกไป3ทีดีกรีอันดับหนึ่งของจักรวาลนะเฮ้ย มึงทำไปเล่นไป พวกมึงฟังดีๆเลยนะ หนังกูเนี่ย ลง Guinness World Record เป็นซีรีส์ที่มีฉากชวนสะดุ้งขนหัวลุกขึ้นฟุบตบมือเลยว่าบาเวลสุดยอดพี่ครับมากที่สุดในตอนเดียวของจริงอะครับน้องๆ ซึ่งถึงแม้ว่าไม้เป็นผู้สร้างเนี่ยบอกเลยถึงได้รางวัลนี้ แต่กูก็ไม่ชอบ jump scare เหี้ยนี่อยู่ดี เอ้าไม่ชอบแล้วทำเพื่อคนดูชอบอ่ะ มันพอแล้วแค่นั้น แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือ พวกมึงเคยเจอไหมยิ่งเกลียดแม่งยิ่งเจอ คนอื่นๆนี่แบบเอามันเอาเลยใส่เข้าไปใส่เข้าไป ตัดมาที่หน้ากูซีดเป็นตีนเป็ดต้มเลยครับผม ทุกรอบที่คนน่ะกระซิบกูว่าใส่ jump scare อีกเข้าไปเร็วๆ กูเครียดชิบหาย แต่วันนี้กูตบมือทุบโต๊ะเลย ในฐานะที่กูโดหนึ่งทำลายสถิติอันดับโลก มันจะไม่มีฉาก jump scare อีกแล้ว เพราะอะไรกูใหญ่สุด มึงจะใส่ห่านเลยนักหนา ยังไม่พากูไปโรงพยาบาลอีก
สีจำเริญสุขสัพพะทุกมาเลือนหายละมาอย่าขาดสายสัพพะใจสิทธิเม